ไปเบิงทางอีสานทางตอนบนกันแน่ที่อุดรธานีกระท่วมคือกันค่ะ ซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมทั้งทางจังหวัดเองเพิ่นก็ลงพื้นที่ไปมอบถุงยังชีพให้กับผู้ประสบอุทกภัยนำนะคะ โดยนายวันชัยคงเกษมค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีพร้อมโดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ เพิ่นได้ลงพื้นที่ไปเยี่ยมให้กำลังใจนะคะ โดยเพิ่นได้ลงเรือนะคะได้นำถุงยังชีพเหล่ากาชาดจังหวัดอุดรธานีไปมอบให้กับผู้ที่ประสบอุทกภัยถึงหน้าบ้านเลยนะคะ เพื่อที่จะบรรเทาความเดือดร้อนเป็นการเบื้องต้น พร้อมทั้งจัดหน่วยแพทย์ออกให้บริการประชาชนกะเอายาไปมอบให้นะคะ และกะยาสามัญประจำบ้านไปมอบให้ไปให้กำลังใจไปสอบถามไปถามไถ่เรื่องของเอ่อทุกข์สุขนะคะของผู้ที่ประสบอุทกภัยนะคะ กับบรรยากาศเป็นไปตามที่เห็นนี่แหละค่ะ ซึ่งจากปรากฏการณ์เอลนิโยนะคะ มีฝนตกต่อเนื่องส่งผลให้ปริมาณน้ำไหลเข้าอ่างเพิ่มหลายขึ้น จากปริมาณน้ำที่เพิ่มขึ้นชลประทานจังหวัดอุดรธานีจำเป็นต้องเร่งบริหารจัดการน้ำโดยอ่างห้วยหลวง ปัจจุบันมีน้ำนะคะ เต็มความจุอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากการทยอยนะคะระบายออกมา และก็มวลน้ำจากฝนที่ตกลงมาต่อเนื่องก็ส่งผลให้ปริมาณน้ำท่าเพิ่มขึ้นนะคะส่งผลกระทบกับประชาชนเป็นวงกว้าง โดยเฉพาะในพื้นที่เขตอำเภอเมือง อำเภอกุดจับนะคะ ซึ่งจังหวัดก็มีการกำชับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง หน่วยงานที่รับผิดชอบ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เตรียมรับกับเหตุการณ์นะคะ แจ้งเตือนประชาชนที่อยู่อาศัยตามแนวลำห้วยนะคะ ให้ยกของขึ้นที่สูง และก็ย้ายออกจากที่ลุ่มต่ำนะคะ บ่ให้มีความเสียหายรุนแรง โดยทางอำเภอก็ได้รับผลกระทบโดยตรงตอนนี้ สี่ ตำบล เจ็ดสิบ หมู่บ้าน หนึ่งร้อยเก้าสิบ หลังคาเรือนนะคะ พื้นที่ทางการเกษตรท่วมแล้วตอนนี้ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ไร่นะคะ คาดว่าสถานการณ์คงจะดีขึ้น ก็ขอให้พี่น้องประชาชนได้ติดตามเรื่องของสถานการณ์น้ำนะคะ ถ้าว่าบ่มีฝนตกลงมาอีก สถานการณ์ก็คงจะดีขึ้นตามลำดับนะคะ นี่ก็เป็นการลงพื้นที่ไปซอยเหลือกันนะคะ